บรรยากาศสมัครศึกชิงนายก อบจ.สมุทรปราการเป็นไปอย่างคึกคัก ณ ห้องประชุมเทศบาลตำบลบางปู อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่การรายงานข่าวประจำวันของข่าวสื่อกลางฟันธง สองพันสอง ทีวีค่ะ เมื่อเวลา แปดนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ห้องประชุมเทศบาลตำบลบางปู อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ ซึ่งเป็นสถานที่รับสมัครเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ และสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ ซึ่งวันนี้นะคะเป็นวันแรกบรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคัก แต่ละฝ่ายต่างมีบรรดากองเชียร์เดินทางมาให้กำลังใจกันตั้งแต่ก่อนเปิดรับสมัคร ต่อมาทางผู้สมัครนะคะ ซึ่งวันนี้มีด้วยกัน สาม คน ประกอบด้วยนายสุนทรปานแสงทอง อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ จากกลุ่มสมุทรปราการก้าวหน้า นายประเสริฐชัยกิจเด่นนภาลัย อดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสมุทรปราการพรรคเพื่อไทย ลงในนามอิสระ และนายนพดลสมยานนทนากุล พรรคประชาชน เดินทางมาถึงที่จุดรับสมัครค่ะจนเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ทางกกต.จังหวัดสมุทรปราการ ได้เปิดให้ผู้สมัครชิงนายกอบจ.สมุทรปราการ รวมถึงผู้สมัครชิงสมาชิกสภาอบจ.สมุทรปราการทั้ง สามสิบหก เขต เดินเข้าภายในห้องประชุมเพื่อยื่นเอกสารและตรวจสอบคุณสมบัติของผู้รับสมัครนะคะ โดยมีนายสมศักดิ์แก้วเสนาปลัดจังหวัดสมุทรปราการกล่าวต้อนรับ ผลการจับฉลากหมายเลขประจำตัวผู้สมัครนั้นนะคะนายนพดลสมยานนทนากุล พรรคประชาชน จับเป็นคนแรกได้เบอร์สาม นายประเสริฐชัยกิจเด่นนภาลัย จับเป็นคนที่สองได้เบอร์สอง ส่วนนายสุนทรปานแสงทอง กลุ่มสมุทรปราการก้าวหน้า จับเป็นคนที่สามได้เบอร์หนึ่งค่ะ ต่อมาภายหลังจากเสร็จสิ้นการยื่นเอกสารแล้วนะคะ ผู้สมัครทั้งสามคนได้เดินออกจากห้องประชุมเพื่อไปพบปะและจับมือกับกองเชียร์ที่มารอมอบดอกไม้ เพื่อให้กำลังใจกันเต็มหน้าห้องประชุม พร้อมกับส่งเสียงเชียร์สนับสนุนพรรคของตนเองอย่างคึกคักนะคะ โดยเฉพาะกองเชียร์ของนายสุนทรปานแสงทอง ซึ่งเดินทางมาให้กำลังใจกันเป็นจำนวนมากค่ะนายวันชัยโชควิเศษชัยสิทธิ์ ผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดสมุทรปราการกล่าวนะคะว่าการเลือกตั้งครั้งนี้ทางกกต.จังหวัดสมุทรปราการ มีความพร้อมเพื่อเตรียมการเลือกตั้งทั้งนายกอบจ.และสมาชิกสภาอบจ.ทั้ง สามสิบหก เขต โดยวันนี้เปิดรับสมัครเป็นวันแรกเป็นไปด้วยความเรียบร้อย ยังไม่มีการร้องเรียนเกี่ยวกับการทำผิดกฎหมายการเลือกตั้งแต่อย่างใดนะคะส่วนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งในพื้นที่เบื้องต้นมีอยู่ประมาณ หนึ่งล้านหนึ่งหมื่น คน และได้กำหนดลงคะแนนเสียงในวันเสาร์ที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้า ร้อยหกสิบแปด เชื่อว่าจะมีชาวสมุทรปราการสนใจไปลงคะแนนเกินกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจประธานคณะก้าวหน้านะคะ ได้เดินทางมาที่หน้าอาคารจุดรับสมัครพร้อมกับได้กล่าวทักทาย ให้กำลังใจนายนพดลและผู้สมัคร สมาชิกสภาอบจ.ทั้ง สามสิบหก คน ก่อนที่จะให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะคะว่าสำหรับนายนพดลหรือหมอเอ็กซ์ไม่เคยลงสนามทางการเมืองมาก่อน แต่เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถที่พร้อมจะมาพัฒนาจังหวัดสมุทรปราการพวกเราพร้อมที่จะรับผิดชอบอนาคตของชาวสมุทรปราการ ให้โอกาสให้เราได้เข้าไปเปลี่ยนแปลงสมุทรปราการค่ะ
ทางทางอบจก็มีการเตรียมความพร้อมในทุกเรื่องครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องบุคลากร เจ้าที่ที่เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งในทุกระดับนะครับเกี่ยวข้องแล้วก็ ทั้งวัสดุอุปกรณ์แล้วก็สถานที่หน่วยเลือกตั้งก็มีความพร้อมในทุกๆด้านครับจำนวนทั้งหมดสามสิบหกเขตครับ
ครับส่วนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทั้งหมดในจังหวัดสมุทรปราการมีประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณล้านหนึ่งล้านสามแสนเศษครับ
อ่าผู้มีสิทธิ์ทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วระหว่างนี้มีการมีเรื่องร้องเรียนเข้ามาบ้างหรือยังครับ
ณขณะนี้ยังไม่มีนะครับ
ยังไม่มีการ
อืม
ครับตอนนี้ท่านนายกก็มีสามท่านครับ
สามท่าน
ส่วนก็เขตก็ต้องไปตามรายเขตเพราะมีทั้งหมดสามสิบหกเขตก็ มีความหลากหลายมีทั้งบางเขตก็มีสองสองท่านบางเขตก็มีสามท่านครับ
อืม เอ่อเรามีความกังวลใจในการเลือกตั้งไหมครับซึ่งครั้งนี้เป็นการจัดการแข่งขันค่อนข้างดุเดือด
ณขณะนี้ยังไม่มีทุกอย่างเรียบร้อยดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ